สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรสามตัวบนนะครับ สามตัวบนที่เข้าโต๊ดงวดที่แล้ว เข้าเก้าแปดสาม ที่เกือบเข้าตรงเก้าสามแปด จริงๆเข้า เข้าตรงๆหลักร้อยเก้าเข้าหลักสิบสาม แต่ว่าหลุดหลักหน่วยเลขแปดเมื่องวดที่แล้วนะครับ วิธีการคิด ก็ตามนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ ก็คิดตามตัวเลขแล้วก็ลูกศรนี้ได้เลยนะครับ หลักร้อยรอเรือนะครับ ก็ใช้หลักแสนเลขแปดบวก หลักพันคือเลขห้า แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกตัวบวกคือหนึ่งนะครับ เป็นสิบสี่ สิบสี่ก็เอาเลขสี่ตัวสุดท้ายมาใส่เป็นเลขสี่ ก็คือหลังเครื่องหมายเท่ากับหลังรอเรือตัวแรกก็คือเลขสี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนหลักสิบนะครับ ที่จะเห็นว่าตัวเลขมีบวกสอง ก็คือใช้หลักสิบ ในงวดเก้าสามแปดก็คือเลขสามบวกด้วยสองก็คือเลขห้า เลขห้าก็จะ มาเป็นผลลัพธ์ตัวแรกที่นี่นะครับ ส่วนหลักหน่วย ก็คือตัวบรรทัดล่าง เส้นข้างล่างนะครับ ก็คือ หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างก็คือเลขเก้าบวกเลขแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดก็คือหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดก็คือเอาเจ็ดตัวสุดท้ายมาใส่นะครับ เลขหนึ่งตัดทิ้งนะครับ ก็ได้เลขเจ็ดคือผลลัพธ์ตัวแรก เมื่อคิดย้อนไปนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตามนี้นะครับ ตัวที่เป็นเลขเด่นเราจะเน้นสองหลักแรกก็คือแนว เนี่ยครับ อันนี้คือชุดแรก อันนี้ชุดที่สอง อันนี้ชุดที่สามนะครับ แต่จากการคิดสูตรเทียบกับสูตรอื่นๆแล้วนะครับ ก็สามารถสรุปได้ว่า หลักร้อย หลักร้อยที่ได้ได้เด่นเลขสามกับเลขสี่นะครับ สี่กับสาม หลักสิบได้ห้า หก แล้วก็หนึ่งนะครับ หลักหน่วยได้เจ็ดกับสอง ส่วนที่ไม่ได้เลือกนี่อาจจะ ใครชอบก็เอาไปซื้อได้นะครับ อันนี้ผมเขียนให้ให้จับเองนะครับ แต่เดี๋ยวจะจับให้ดู บริเวณที่เป็นเลขเด่น ที่วงไว้ให้นี้นะครับ ว่ามีกี่ชุด ใครอยากแคปแคปไว้ได้นะครับ อันนี้สูตรที่ ที่สามารถเข้าได้สี่รางวัลอย่างที่บอกไปนะครับ ก็มีสามตัวตรง สามตัวโต๊ด สองตัวบน สองตัวล่าง ก็เอาไว้เปรียบเทียบดูกับ กับอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ ว่ามีเลข ตรงกันบ้างหรือเปล่า ถ้ามีเลขตรงกันก็ น่าจะเป็นเลขที่เอาไปเน้นซื้อได้นะครับ ส่วนเมื่อกี้ที่บอกว่าเลขเด่นในวงนี้ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ อันนี้เป็นชุด เป็นชุดเลขเด่น ของสามตัวที่ ที่จับจากสูตรนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สี่ ห้า เจ็ด นี่มายังไงครับ สี่คือหลักร้อยนะครับ ห้าคือหลักสิบ เจ็ดคือหลักหน่วย ก็เป็น สี่ ห้า เจ็ด นะครับ สี่ ห้า เจ็ด สลับหลักครับ สี่ เหมือนเดิม หก หลักสิบเปลี่ยนจากห้าเป็นหก หลักหน่วยเหมือนเดิมคือเจ็ด ก็กลายเป็น สี่ หก เจ็ด มีไหมครับ เนี่ยครับ สี่ หก เจ็ด ถ้าจับ หลักสิบเป็นห้าก็จะได้เลขสอง อีกตัวหนึ่งนะครับ คือ สี่ ห้า สอง นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบเลขไหน สมมุติว่าผมเอาเลขสามบ้างนะครับ สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า สอง ถ้าเอานอกเหนือจากตัวเด่นนี้ก็จะเป็น สาม ห้า เก้า นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด สาม หก สอง สาม หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะครับ เลขที่อยู่ใน ในวงกลมที่เป็นตัวเด่นนี้ สามารถจับได้เป็นเลขตัวสีแดงนี้นะครับ ซูมให้ดูหวังว่าทุกท่านจะเห็นนะครับ เพราะว่าบางที ลง YouTube ไปแล้วอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ตอนซูมนี้น่าจะชัด สูตรนี้เคยลงไปแล้วครั้งหนึ่งพอดีมีปัญหานิดหน่อยก็เลยลงใหม่อีกรอบหนึ่งครับ สูตรที่แล้วจะแค่สลับตำแหน่งครับ สูตรที่แล้วจะเป็นหกไว้ข้างหน้าแล้วห้าไว้ท้ายสุด แต่จากการ พิจารณาสูตรแล้ว ห้าควรจะอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราต้องเลือกเอา ถ้า ถ้าให้ผมเลือกผมก็จะตัดทิ้งหมดเลยครับ เนี่ยครับ ฝั่งฝั่งขวาแบ่งครึ่งเลยครับ แล้วฝั่งขวามือก็ตัดทิ้งไปเลย ก็จะเหลือแค่ แค่เท่าที่เห็นแค่นี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวที่ที่โดดเด่นที่สุด ก็ใกล้หวยออกแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ใครสนใจ ก็ลอง ลองเอาไปซื้อดูนะครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคดู ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ